รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกลไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลา ภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรนะคะ
เทคโนเกษตรจะก้าวต่อไป
วันนี้แนนพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์ค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังแนนทั้งหมดนี่เลยนะคะ ก็คือต้นฝ้ายนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือสมอฝ้ายนะคะ พอแก่แล้วก็จะแตกออกมาเป็นปุยค่ะ แล้วเราก็จะนำเอาไปปั่นเป็นเส้นด้ายเพื่อใช้ในการทอผ้าค่ะ แล้ววันนี้นะคะแนนจะพาคุณผู้ชมมารู้จักฝ้ายสายพันธุ์ใหม่ และปุยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในนี้เนี่ยนะคะ ไม่ใช่สีขาวอย่างที่คุณผู้ชมเข้าใจกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีอะไรและจะมีลักษณะเด่นยังไงอีกบ้าง เดี๋ยวหลังจากชมช่วงสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้า แนนจะพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกันค่ะ
ภัยแล้งเป็นภัยธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดจากความแห้งแล้งของลมฟ้าอากาศ เนื่องจากมีฝนตกน้อยกว่าปกติ หรือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเป็นระยะเวลานาน ปัญหาภัยแล้งส่วนใหญ่แล้วจะมีผลกระทบต่อภาคการเกษตรเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรรายย่อย การน้อมนำแนวคิดการทำเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในพื้นที่เกษตรของตน จึงเป็นหนทางแก้ไขที่สามารถเริ่มเองได้ แม้จะไม่ทำให้ปัญหาหมดไป แต่ก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำได้ โดยไม่ต้องรอความช่วยเหลือจากภาครัฐเพียงอย่างเดียว แนวคิดการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นการปลูกพืชให้เหมาะสมกับฤดูกาล โดยจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนอย่างที่เรารู้จักกันดี นั่นคือ ส่วนแรก ขุดสระเก็บกักน้ำเพื่อให้มีน้ำใช้สม่ำเสมอตลอดปี โดยเก็บกักน้ำฝนในฤดูฝน และใช้เสริมการปลูกพืชในฤดูแล้ง ตลอดจนพืชน้ำต่างๆ เช่น ผักบุ้ง ผักกระเฉด ส่วนที่สอง ปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อใช้บริโภคในครัวเรือนให้เพียงพอตลอดปี โดยไม่ต้องซื้อหาในราคาแพง เป็นการลดค่าใช้จ่ายและสามารถพึ่งตนเองได้ ส่วนที่สาม ปลูกผลไม้ ไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชผัก พืชสมุนไพร ทั้งหมดนี้ให้ปลูกผสมผสานเพื่อให้เกิดความหลากหลายในพื้นที่เดียวกัน สามารถใช้เป็นอาหารประจำวัน และหากเหลือจากการบริโภคก็นำไปขายเป็นรายได้ ส่วนที่สี่ เป็นที่อยู่อาศัยและสิ่งก่อสร้างอื่นๆ เช่น คอกเลี้ยงสัตว์ หรือเรือนเพาะชำ หากพี่น้องเกษตรกรสามารถปฏิบัติตามแนวคิดทฤษฎีใหม่นี้ได้ ก็จะบรรเทาความเดือดร้อนลงได้ในระดับหนึ่ง เพราะปัญหาภัยแล้งไม่ใช่ปัญหาเล็กน้อยที่แก้ไขแล้วหมดไป หากแต่เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขในระยะยาว พี่น้องเกษตรกรจึงควรรู้เท่าทัน และมีการเตรียมการเพื่อปรับตัววางแผนรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อีกทั้งการปฏิบัติตามแนวทางทฤษฎีใหม่ ยังนำมาซึ่งความร่วมมือร่วมใจ และความสามัคคีของคนในชุมชน ซึ่งไม่เพียงลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงาน แต่ยังสร้างสายสัมพันธ์อันดีของคนในชุมชน เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์ ทำให้เกิดความเข้มแข็งและการพัฒนาที่ยั่งยืนของชุมชนได้ในที่สุดครับ ในอดีต ฝ้ายเป็นพืชเส้นใยที่มีบทบาทสำคัญในการใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอภายในประเทศ แต่ปัจจุบันพื้นที่ปลูกฝ้ายของประเทศได้ลดลงเป็นจำนวนมาก สาเหตุหนึ่งนั้นมาจากต้นทุนการผลิตสูง โดยเฉพาะการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช ซึ่งไม่คุ้มกับการลงทุน สิ่งทอจากเส้นใยประดิษฐ์ซึ่งมีความสะดวกและรวดเร็วกว่า จึงได้รับความนิยมมากขึ้น แต่ฝ้ายซึ่งเป็นเส้นใยธรรมชาติก็ยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ เพราะผลิตภัณฑ์สิ่งทอที่ได้จากฝ้ายธรรมชาตินั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุนี้กรมวิชาการเกษตร โดยศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์ จึงยังมีการพัฒนาพันธุ์ฝ้ายอยู่เสมอ เพื่อสร้างทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกร สามารถยกระดับผลิตภัณฑ์ให้เป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานซึ่งจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนท้องถิ่นได้อีกทางหนึ่งครับ
คุณผู้ชมคะการที่จะสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรหันกลับมาปลูกฝ้ายกันมากขึ้นนะคะนั่นก็คือการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาพันธุ์ฝ้ายใหม่ๆออกมาค่ะเพื่อให้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็มีเอกลักษณ์ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้แนนมีฝ้ายพันธุ์ใหม่มาแนะนำนะคะแต่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรและมีคุณสมบัติเด่นอย่างไรวันนี้มาหาคำตอบกันนะคะกับนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์กรมวิชาการเกษตรดรปริญญาศรีบุญเรืองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ติ๊ดนะคะ
ได้ค่ะ
พี่ติ๊ดค่ะจริงๆแล้วพื้นที่ปลูกฝ้ายในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปลูกกันที่ไหนบ้างอะคะ
จริงๆนะตอนนี้เขาจะปลูกตามผู้ที่มีหัตถกรรมสิ่งทอเป็นของตัวเอง หรือว่าปลูกไว้เพื่อใช้ในครัวเรือน แต่จริงๆแล้วคือเพื่อสนับสนุนธุรกิจของตัวเองนั่นเองนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีตามเชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยา แพร่ หรือทางอีสานก็จะมีกาฬสินธุ์
ค่ะ
สกลนคร อุบล แถบนี้นะคะ แถบที่ยังมีหัตถกรรมเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อาจจะเป็นสนับสนุนเกี่ยวกับสินค้าโอท็อป
อย่างที่เรามาเนี่ยจะเป็นพันธุ์ตากฟ้าที่มาของพันธุ์ตากฟ้าไม่ว่าจะเป็นหลายๆแตกย่อยไปอีกสายพันธุ์เนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่ามายังไง
เราสร้างพันธุ์ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ
อันนี้ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์เนี่ยเราอยู่ที่อำเภอตากฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้เป็นเกียรติกับสถานที่แก่อำเภอที่เราตั้งอยู่เนี่ยเราก็อยากทำชื่อเสียงให้จังหวัดอำเภอของเรา
อือฮึ
เราก็ตั้งชื่อพันธุ์ฝ้ายของเราว่าพันธุ์ตากฟ้านะคะเริ่มตั้งแต่ตากฟ้าหนึ่งตากฟ้าสองจนในปัจจุบันพันธุ์ที่เกษตรกรยังนิยมปลูกอยู่เนี่ยก็จะเป็นตากฟ้าสาม
อืม ค่ะ
ตากฟ้าสามนี่คือเราพัฒนามาจากพันธุ์พื้นเมือง เราไปคัดเลือกมานะคะ ค่อนข้างจะต้านทานต่อโรคแมลง
ค่ะ
แต่ว่าสมอปุยก็จะเล็กๆน้อยๆปุยสั้น
อือฮึ
บางทีชาวบ้านไม่ค่อยชอบนะ แต่พี่ชอบ เพราะพี่มองว่าเขาไม่ต้องใช้สารฆ่าแมลงเลย แล้วเขาก็ให้ผลผลิตนะคะ แล้วพันธุ์ต่อมาที่เราทำก็คือพันธุ์ตากฟ้า แปดสิบสี่ขีดสี่ จริงๆแล้วคือตากฟ้าสี่นั่นเองเป็นมันจะเป็นชุดของ number นะคะ ชุดของตัวเลขอะ แต่ทีนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ ท่านพระชนมายุ แปดสิบสี่ พอดีปีนั้นตากฟ้า
อืม
แปดสิบสี่ขีดสี่ นี่ก็คือปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ ใบเขาจะค่อนข้างมีขนปกคลุมนะคะทำให้ต้านทานต่อเพลี้ยจักจั่น
อืม
ซึ่งเป็นตัวร้ายมากเลยในปัจจุบันนี้ ถ้าแล้งเมื่อไหร่จักจั่นจะเข้ามาเลย ถ้าเข้ามากลุ่มพื้นที่ได้แล้ว เราดูแลไม่ทันอ่ะ ภายในสองอาทิตย์ฝ้ายก็จะเรียบเลยนะคะ ตากฟ้าสี่เราก็เป็นตากฟ้าห้า
ค่ะ
แต่เหมือนกันค่ะ ในหลวงพระชนมายุ แปดสิบหก พอดีนะปีนั้น เราก็เลยเป็นพันแปดสิบหกขีดห้า ข้อเด่นคือปุยสีเขียวเส้นใยยาว แล้วก็นิ่ม นิ่มหรือนุ่มมากถึงมากที่สุด พอมาถึงพันธุ์นี้นะคะ ที่เราภูมิใจนำเสนอก็จะเป็นซีรีส์ตากฟ้าเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่เดี๋ยวรอว่าเราจะใช้ชื่อว่าอะไร
ค่ะ อ๋อ
ปิดเป็นความลับก่อนตอนนี้นะคะข้อดีของพันธุ์นี้นะคะ
ค่ะ
ให้สังเกตจากสมอ สมอจะใหญ่ แล้วก็สีแตกปุยออกมาแล้วจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม การเก็บเกี่ยวจะง่ายกว่า เพราะปุยใหญ่หยิบมาทีเนี่ยมันจะได้เต็มไม้เต็มมือดี แล้วก็การเก็บเกี่ยวจำนวนครั้งจะน้อยกว่า อาจจะเก็บสามครั้งแล้วหมดต้นเลย ในขณะที่ตากฟ้าสามอาจจะเก็บ ห้าถึงหก ครั้ง เส้นใยของพันธุ์ใหม่เนี่ยนะคะ เขาจะเป็นเส้นใยยาว ยาวปานกลาง คือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปด นิ้ว ในขณะที่ตากฟ้าสามเนี่ยจะเป็นเส้นใยสั้นสั้นกว่าหนึ่งนิ้ว การที่จะไปทำเป็นเส้นด้ายหรืออะไรเนี่ยก็จะได้เส้นด้ายที่มีขนาดเล็กกว่า สามารถทอเป็นผ้าที่ดูแลเนื้อเรียบสวยกว่านะคะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการทดลองวิจัยอยู่ใช่ไหมคะ
แปลงนี้ที่เราอยู่กันเป็นแปลงขยายพันธุ์แล้วนะคะ คือ
อ๋อ
จริงๆแล้วพอ มันเสร็จช่วงการพัฒนาพันธุ์เรียบร้อยแล้ว สิบสาม ปีที่ผ่านมาพี่ทำเสร็จแล้ว
ค่ะ
ณวันนี้กำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อเสนอขอรับรองพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตร แล้วเราจะถึงจะได้รับการตั้งชื่อ ระหว่างนี้เราก็นำเมล็ดพันธุ์ที่ได้เนี่ยมาขยายพันธุ์ในแปลงขยายพันธุ์เพื่อเตรียมรับมือกับเกษตรกรพอเรารับรองพันธุ์เรียบร้อยแล้วก็ต้องมีผู้สนใจมาขอซื้อเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
แปลงนี้จะเป็นแปลงที่ผลิตเมล็ดพันธุ์สำหรับขายเกษตรกรในฤดูปลูกหน้า
ค่ะ
ฤดูปลูกหน้าเราจะเริ่มประมาณเดือนมิถุนาก็น่าจะติดต่อเข้ามาซื้อฝ้ายจากเราได้ อีกอันนึงที่ยังไม่ได้บอกจุดสำคัญของพันธุ์นี้นะที่ภูมิใจนำเสนอแหมเราอยากจะบอกว่าเป็นฝ้ายเพื่อพระพุทธศาสนา
ค่ะ เพราะว่า
สงสัยไหมคะ สีค่ะความที่เป็นสีน้ำตาลเข้มอ่ะเหมือนสีกลักอ่ะ
สีจีวรพระ
ใช่พระป่า
โดยที่ไม่ต้องไปเอาไปย้อมอะไรเงี้ยเลยเหรอคะโอ
ไม่ต้องเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีผ้ลิตภัณฑ์ให้ดูนะคะเราทดลองนำร่องทำไปแล้วนะคะทำย่าม
ค่ะ อือฮึ
ทำอังสะ ทำสบง
คือใช้จากสีของของเขาที่
ใช่
อย่างนี้ เอาไปปลูกพื้นที่ไหนก็ได้หมดไหมคะ หรือว่าจะต้องมีพื้นที่จำกัดแล้วต้องไประวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ถ้าเอาไปปลูก
พื้นที่ที่ปลูกนะคะได้ทั่วประเทศยกเว้นภาคใต้เพราะว่าฝ้ายจะไม่ชอบฝนมากๆอ่ะอย่างตอนเนี้ยปีนี้แล้งจัด
ค่ะ
แล้วก็ฝนมาช่วงนี้ซึ่งช่วงที่ฝ้ายกำลังใกล้จะแตกแล้วอ่ะใกล้จะเก็บเกี่ยวมันก็จะเสียหายแต่ภาคใต้เนี่ยฝนจะตกตลอดเวลาฝ้ายไม่ชอบน้ำมากฝ้ายจะค่อนข้างเป็นพืชทนแล้งมากกว่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือว่าอย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่ฝ้ายทนหนอนไม่ใช่ฝ้ายบีทีเพราะฉะนั้นเขาก็ยังมีแมลงศัตรูเป็นเป็นนิสัยฝ้ายตามปกติแล้วเนี่ยใต้ฐานต่อเขาก็จะมีเขามีต่อมน้ำหวานหลายจุดมากเลยแมลงก็จะเข้ามา
ค่ะ อือฮึ อ๋อ โหเยอะมากใช่
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีธรรมชาติก็ไม่ได้ทอดทิ้งเขานะก็จะ
อือฮึ
ให้จุดดำๆก็ซิปอเป็นการป้องกันตัวเขานะคะก็จะมีสารพิษให้เขาป้องกันตัวแต่บางทีสารพิษพวกนี้อาจจะไม่เข้มข้นหรือไม่รุนแรงเท่ากับพันธุ์พื้นเมือง
อืม ค่ะ
หนอนแมลงก็ยังชอบเข้ามายุ่งอยู่นะคะ
อ๋อ เห็นพี่ทิศบอกว่าเราเอาเนี่ยฝ้ายที่ได้จากพันธุ์ใหม่ล่าสุดของเราไปเนี่ยแล้วก็ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์บางอย่างแล้วคนที่เขาได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่เราเอาไปทำแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ เขาก็จะตื่นเต้นกับสีก่อนเลย
ค่ะ
เริ่มจากที่เคยทำสีเขียวเขา คือกว่าจะคุยกันรู้เรื่องนะตอนแรกเลยเขาก็จะเมินไม่สนใจจนกระทั่งมีคำว่าสีฝ้ายจริงๆเข้าหูเขาถึงจะหันกลับมามองเขาบอกอ้าวนึกว่าย้อมคือทุกคนจะเข้าใจว่าฝ้ายต้องสีขาว
อา
เขาไม่เคยคิดเลยว่ามีฝ้ายเขียวมีฝ้ายน้ำตาลจนพี่แต่ก่อนพี่จะพูดคำว่าเส้นใยสีสีน้ำตาลธรรมชาติสีเขียวธรรมชาติแต่คนก็จะเข้าใจว่าอ๋อย้อมธรรมชาติ
อือฮึ
แต่ตอนหลังพี่ต้องบอกว่าเกิดมาก็สีนี้เลยค่ะไม่ได้ย้อมเลย แล้วก็ต้องมีปุยทั้งหมดให้ดูคือคนจะตื่นเต้นเรื่องสีก่อน
ค่ะ
จากนั้นมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ว่าเป็นที่เรียกตัวว่าอินทรีย์นะก็จะเข้ามาสนใจละคุณทำยังไงคุณไม่ต้องย้อมเคมีเลยถ้าเป็นสีอย่างนี้เป็นสีธรรมชาติแบบนี้เลยราคามันจะสูง
อืมเพราะตอนนี้คนกำลังให้ความสำคัญเรื่องแบบนี้อยู่เยอะด้วย
แล้วผู้ใช้อ่ะ ใช่ค่ะ ผู้ใช้ไม่ใช่เฉพาะทางยุโรปหรือต่างประเทศนะคนไทยเองก็ก็หันมาสนใจเรื่องสุขภาพตัวเองอ่ะเพราะเรารู้ว่าบางทีการใช้เคมีอ่ะมันใช้เกินความต้องการอ่ะความจำเป็นมากไปแล้วเกินขอบเขตที่
ค่ะ
เกินความปลอดภัยแล้วคนก็จะหันกลับมาสู่ธรรมชาติลดมลภาวะที่เกิดจากน้ำเสียจากการย้อมสีลดต้นทุนลดเวลา
อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะคะคุยกับพี่ติ๊ดมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้จะเห็นว่าคือสีหน้าพี่ติ๊ดเนี่ยมีความสุขแล้วก็ภูมิใจมากเวลาได้คิดค้นหรือว่าได้เห็นได้เห็น งานวิจัยที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของฝ้ายเนี่ยแล้วก็ยังมีพันธุ์ต่างๆออกมาอย่างเสมอเลยเนี่ยอยากรู้ว่าทำไมเราถึงยังวิจัยเรื่องของฝ้ายต่อเนื่องแบบนี้ออกมาคะพี่ติ๊ด
พี่อาจจะมองว่าตราบใดที่เรายังใส่เสื้อผ้าเราต้องใช้ฝ้ายพี่มองตรงนี้นะแล้วผู้หญิงอ่ะ รับรองได้ว่าคนหนึ่งอ่ะไม่ได้มีเสื้อผ้าแค่หนึ่งตู้จริงเปล่าคะจริงเปล่าคะคือพี่มองตรงเนี้ย
จริง
คือพี่ได้ยินผู้ได้ยินอุตสาหกรรมสิ่งทอพูดอย่างนี้มาตั้งนานแล้วแล้วพี่ก็ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วพอพี่จับมาทำเรื่องเนี้ยแต่ก่อนน่ะพี่ก็จะอยู่กับเรื่องการพัฒนาพันธุ์
อืม ค่ะ
ตอนหลังมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กรมบอกว่าให้ไปถึงผลิตภัณฑ์เลยเป็นการเริ่มต้นนะนะพอพี่เข้าไปสัมผัสตรงนั้นแล้วอะนะ แล้วเราก็มีผอ.ท่านหนึ่งที่ท่านมาส่งเสริมเรื่องการปั่นเป็นเส้นได้คือหาอุปกรณ์ให้เราอะพอพี่มาตรงนั้นแล้วพี่รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ดีอะแทนที่เราจะอยู่กับพันธุ์อย่างเดียวเราก็จบพอคุณขายพันธุ์คุณก็จบแต่พอพี่มาทำถึงว่าผลิตภัณฑ์แล้วพี่ได้เข้าไปตรงนั้นเลยไปถึงผลิตภัณฑ์แล้วพี่ก็ได้ปัญหากลับมาว่า ผลิตภัณฑ์เขาต้องการนู่นต้องการนี่เราก็จะมาทำวิจัยเติมเต็มให้นะคะ
ค่ะ
พี่รู้สึกดีใจที่ว่าพอเข้าไปถึงผลิตภัณฑ์มันก็เกิดความผูกพันพอพี่เข้าไปในกลุ่มชาวบ้านเนี่ยมันเหมือนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเลยข้อมูลทุกอย่างเราได้หมดแม้บางอย่างเนี่ยเป็นความลับของเขาแต่เรารู้หมดเลย
โอ้คุณผู้ชมคะคือวันนี้เห็น ได้คุยกับพี่ติ๊ดเนี่ยนะคะเห็นเลยว่าไม่ได้ทำเฉพาะแค่วิจัยพัฒนาพันธุ์ใหม่ๆออกมาแต่พี่ติ๊ดคือทำพันธุ์แล้วดูด้วยว่าพอได้พันธุ์แบบนี้แล้วเนี่ยจะเอาไปแปรรูป เป็นอะไรคือเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มได้เห็นตั้งแต่ออกมาเป็นวัตถุดิบจนออกไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพี่น้องเกษตรกรได้นะคะพี่น้องเกษตรกรหรือว่าคุณผู้ชมที่สนใจเรื่องของฝ้ายเนี่ยก็มาติดต่อมาหาข้อมูลกันได้ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์นะคะพี่ติ๊ดบอกว่ามาคนเดียวมาสองคนมาเป็นกลุ่มหรือจะให้ไปหาถึงที่เนี่ยพร้อมที่จะลงไปถ่ายทอดความรู้ให้เสมอนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งที่พี่ติ๊ดบอกไว้คือเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรที่ทำผลิตภัณฑ์จากฝ้ายด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปอุดหนุนลงพื้นที่ไปหน่อย
เดี๋ยวเราลองไปดูกัน
นะคะช่วงนี้ขอบคุณพี่ติ๊ดก่อนนะคะดรปริญญาศรีบุญเรืองนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์กรมวิชาการเกษตรค่ะขอบคุณพี่ติ๊ดมากๆค่ะ
จ้ะ ค่ะ
กลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสแกเป็นกลุ่มชาวบ้านที่ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์นำเส้นใยฝ้ายพันธุ์ตากฟ้าต่างๆที่ปรับปรุงพันธุ์มาแนะนำให้ชาวบ้านผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอซึ่งนอกจากจะเพิ่มมูลค่าผลผลิตและลดการพึ่งพาโรงงานอุตสาหกรรมสิ่งทอแล้วยังช่วยสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
และตอนนี้นะคะแนนก็อยู่ที่กลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสแกค่ะ ข้างๆแนนนะคะ พี่ปิยพรสานวลประธานกลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสแกนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่รินนะคะ
ได้ครับผม
พี่รินค่ะจริงๆแล้วพูดถึงลักษณะของฝ้ายก่อนที่จะนำมาทอเนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงอะคะ
ครับครับครับ เอ่อคุณสมบัติที่เอ่อปุยฝ้ายที่ที่จะเอามาทอเป็นผืนผ้าได้ เส้นใยต้องยาว
อืม
มันถึงจะสามารถเอาไปปั่นเป็นเส้นได้
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราเอามาพุ่งใส่กระสวยทอผ้าเนี่ย มันเส้นได้จะไม่เปราะและขาดง่าย
อืม
ครับแต่ทีนี้ทุกสายพันธุ์ที่เอามาที่กลุ่มทอผ้าหนองสแกเอามาทอเนี่ยจะเป็นเส้นใยยาวทั้งหมด
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ทำให้เนื้อผ้าออกมานุ่ม ก็จะดูสวย
อืม จุดเด่นของของเส้นใยฝ้าย
ครับ
ที่เรานำมาใช้นอกจากเป็นเส้นใยยาวแล้วยังมีอะไรอีกอะคะ
เรื่องสีสีของปุยปุยฝ้ายเป็นสีของธรรมชาติซึ่งซึ่งไม่ได้ย้อม
ค่ะ
คือจุดเด่นของของผ้าฝ้ายที่นี่ก็คือ
อือฮึ
เราจะทำได้แค่แค่สามสีก็คือปุยสีขาวปุยสีเขียวแล้วก็ปุยสีน้ำตาล
ก็คืออย่างเงี้ยก็จะเป็นสีน้ำตาลอ๋อ
ก็คืออย่างนี้เลยครับผมแล้วแล้ว ปุยสีน้ำตาลที่คุณแนนจับอยู่เนี่ยเป็นเป็นปุยฝ้ายที่ที่ที่ออกมาใหม่
ค่ะ
เป็นสีน้ำตาลเข้ม แต่ที่ที่เราทอกันอยู่เดิมเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน
ค่ะ
จะจะไม่เข้มอย่างนี้
อ๋ออันก็คือสายพันธุ์ใหม่ที่ที่
ครับ เป็นสายพันธุ์ใหม่ครับ
ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์แนะนำ
ครับใช่ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วเราเอามาทดลองตอนนี้เราเอามาทดลองทอเป็นอะไรอยู่บ้างอะคะ
ตอนนี้ที่ทออยู่ก็จะเป็นผ้าคลุมไหล่แล้วก็เป็นผ้าพันคอ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นผ้าไตรจีวรพระ ซึ่งเราไม่ได้ย้อมเลย
คือ คือข้างหลังเนี่ยคะ
ครับผมใช่ครับ
คือนอกจากจะเป็นจุดเด่นของปุยฝ้ายแล้วก็เป็นจุดเด่นของกลุ่มทอผ้าเราด้วยไหมคะทั้งหมดนี้
ใช่ใช่ จุดเด่นของของกลุ่มเนี่ยก็คือโชคดีตรงที่ว่ามีศูนย์วิจัยพืชไร่เนาะที่ที่วิจัยเรื่อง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 ฝ้ายโดยตรง
ค่ะ
เราไม่ต้องไปย้อมไม่ต้องไปเสียเวลาย้อมด้วย
จริงๆแล้วอย่างพี่ๆที่นั่งทอผ้าอยู่หรือว่าสมาชิกในกลุ่มเราอะหลักๆแล้วทอผ้าเป็นหลักหรือว่ามีอาชีพแบบต้องทำไร่ทำสวนทำอะไรอยู่ด้วยอะคะพี่
ครับครับ อาชีพหลักก็คือทำไร่
ค่ะ
ครับแต่แต่อาชีพเสริมก็คือทอผ้ากันนี่แหละแต่ตอนนี้มัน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 จะกลับกันละมันจะเป็นอาชีพทอผ้าเป็นอาชีพหลักแล้วตอนนี้
อืม อ๋อเพราะอะไรอะคะ
เนื่องจากว่าภาคการเกษตรนะแต่ก่อนเนี่ยก็คือว่าอย่างสมมติเกี่ยวกับโพดอย่างเงี้ยสามสิบไร่เนี่ยแต่ก่อนใช้คนหักเอา
อืม
ก็สามารถหักกันเป็นเดือนๆกว่าจะเสร็จแต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้รถเกี่ยวอะไรเงี้ยมันย่นระยะในการทำลงคือคือเกษตรกรก็มีเวลาว่างเยอะ
อืม
ก็สามารถมาทอผ้ากันตอนนี้คือทอผ้ากันทุกวันนะครับ
รายได้สมาชิกพอโอเค
ก็ไม่ต่ำกว่าห้าพันนะก็โอเคอยู่
ต่อเดือนนะคะ
ครับผม
โอ้
ก็ก็บางบางบางเดือนก็เป็นหมื่น
อืม
ครับก็ก็ก็ถือว่าอยู่ได้ครับ
สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ ฝากถึงผู้บริโภคดีกว่า รวมถึงใครที่สนใจ
ครับ
ลักษณะผ้าทอเด่นของเราฝากทิ้งท้ายเอา
ตอนนี้ ในนครสวรรค์ก็มีกลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสะแกซึ่งเป็นหนึ่งเดียวที่ที่ทอผ้าฝ้ายแล้วก็ใช้สายพันธุ์ฝ้ายของกรมวิชาการเกษตรของ นครสวรรค์ก็ซึ่งมีหนึ่งเดียวเหมือนกันที่ที่ทางกลุ่มเอามาทอทีนี้ก็อยากจะเน้นย้ำให้กับ ผู้ ใช้ผ้าไทยได้หันมา ใส่ผ้าผ้าฝ้าย ซึ่งไม่ได้ผ่านการย้อมสีซึ่งเป็นสีธรรมชาติแล้วก็เป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับ ชุมชนเกษตรกรด้วย ครับผมแล้วก็จะก็ให้กำลังใจกับทางกรมวิชาการเกษตรของนครสวรรค์ อยากจะให้ ผลิตสายพันธุ์ สีฝ้ายออกมาหลายๆหลากหลากสีเพื่อที่จะกลุ่มเกษตรกรจะได้นำเอามาทอแล้วก็จะได้ มี ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาทุกๆทุกปี
อื
ครับ
มค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่พี่ลินบอกไว้นะคะว่าอยากจะให้มีผลงานวิจัยดีๆแบบนี้ออกมาต่อเนื่องเนาะเพราะว่างานวิจัยดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถทำให้ประชาชนหรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยสามารถนำอย่างอย่างอันเนี้ยก็ทำสามารถนำฝ้ายเนี่ยเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็มีความหลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้มากขึ้นด้วยรายได้ของประชาชนในพื้นที่ก็จะมากขึ้นที่สำคัญรายได้ของประเทศก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะพี่ปิยพรสานวลประธานกลุ่มทอผ้าไทยบ้านหนองสแกค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามเรื่องเล่าข่าวเกษตรกันต่อเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ เรื่องเล่าข่าวเกษตร สัปดาห์นี้มีข่าวสำคัญในแวดวงการอารักขาพืชมาบอกกล่าวให้ได้รับทราบกันครับ แมลง โรค วัชพืช และสัตว์ศัตรูพืช ถือเป็นปัญหาสำคัญของการผลิต การป้องกันกำจัดเพื่อควบคุมศัตรูพืชเหล่านี้ จะต้องใช้ความรู้หลายด้าน ทั้งก่อนและหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ เพื่อปกป้องผลผลิต และเพื่อทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นในด้านปริมาณและคุณภาพ วิชาการด้านอารักขาพืชจึงนับว่าสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในปัจจุบันที่มีการกีดกันทางการค้า การตรวจพบศัตรูพืชหรือสารเคมีตกค้าง แม้พบเพียงเล็กน้อย แต่ก็สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก และการใช้สารเคมีทางการเกษตรที่ไม่ถูกวิธี ก็ยังทำให้พี่น้องเกษตรกรเสียค่าใช้จ่าย และเสียสุขภาพอีกด้วย ฉะนั้นเพื่อให้นักวิชาการเกษตร พี่น้องเกษตรกรและผู้สนใจทั่วไป ได้รับทราบถึงความก้าวหน้าของผลงานวิจัย และเทคโนโลยีการจัดการศัตรูพืชสำหรับนำไปถ่ายทอด และส่งเสริมการปฏิบัติให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้ มีการประชุมที่น่าสนใจอยู่งานหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน นั่นก็คือการประชุมวิชาการอารักขาพืชแห่งชาติครั้งที่ สิบสอง อารักขาพืชเพื่ออาหารปลอดภัย เสริมสร้างเศรษฐกิจไทยให้ยั่งยืน ณ โรงแรมดุสิตไอแลนด์รีสอร์ท จังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งงานนี้จะมีทั้งการบรรยายพิเศษ และการนำเสนอผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการอารักขาพืชเป็นจำนวนมาก ผู้ที่สนใจงานประชุมครั้งนี้ โทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หรือจะเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วีดไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี ก่อนก็ได้นะครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า ฝ้ายตากฟ้าสายพันธุ์ใหม่ให้สีธรรมชาติเป็นสีใด ระหว่างข้อหนึ่ง สีเขียวเข้ม หรือข้อสอง สีน้ำตาลเข้ม ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ถามว่า ส่วนใดของห้อมที่สามารถนำมาใช้ในการย้อมผ้า คำตอบก็คือข้อหนึ่ง ใบนั่นเองครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมคะถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์มีการพัฒนาสายพันธุ์ฝ้ายออกมาอย่างต่อเนื่องหลายสายพันธุ์มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลทำให้พี่น้องเกษตรกรมีเส้นใยฝ้ายคุณภาพนำมาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอพื้นเมืองจนถึงทุกวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่สนใจฝ้ายตากฟ้าก็สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะที่ศูนย์วิจัยพืชไร่นครสวรรค์กรมวิชาการเกษตรค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาแนะนำและติชมรายการได้ตามที่อยู่เดียวกับการตอบคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์ค่ะส่วนวันนี้แนนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแนนขออนุญาตมาสืบสานภูมิปัญญาด้วยการหัดกรอด้ายเข้าหลอดก่อนนะคะลาคุณผู้ชมไปตรงนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำ ยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ ใช้ ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอ เข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง